ถ้าให้เลือกระหว่างคนสวยแต่ไม่ค่อยมี มีแต่ไม่ค่อยสวย แต่ดูได้เราเลือกแบบไหนดีก็คือเหมือนว่าสวยแต่ไม่มีจำนวนไม่สวยพอดูได้เราเลือกแบบไหนใช่ไหม ครูตี๋ตีความอย่างนี้ก่อนแล้วกันก็คร่าวๆเราเลือกที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอดูได้เราเลือกแบบนั้นไปก่อนแต่คือเลือกแบบนั้นน่ะ เพื่อที่เราจะไต่ระดับความสวยเพราะว่าถ้าเราจะหาความสวยตรงๆที่จะหลุดมาเลย พอเราเจอเรามักจะแตกผู้ชายที่ยังจีบหญิงไม่ค่อยเก่ง เรามักจะมีเขาเรียกว่าอาการแบบ only one อะแบบโฟกัสที่คนคนเดียวมุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียวซึ่งมันเป้าหมายนะมันไม่ใช่ความสำเร็จชีวิตมันเป็นเป้าหมายแบบที่เป็นผู้หญิงคือ ฉันจะไม่คุยกับใครเลยฉันจะไม่คบกับใครเลยฉันจะไม่อะไรกับใครเลยฉันจะรักเดียวใจเดียวพุ่งไปหาผู้หญิงที่มีมูลค่าสูงสุดเท่านั้น เข้าตามหลักสัญชาตญาณของมนุษย์แล้วกลุ่มกลุ่มการแบบ กลุ่มผสมพันธุ์เลยอะนึกออกไหมแบบก็มุ่งไปที่ตรงนั้นผู้หญิงก็มีให้เลือกเพียบแล้วผู้หญิงก็เลือกแค่ทีละหนึ่ง แล้วพุ่งเข้าไปร้อยหนึ่งเก้าสิบเก้าก็ผิดหวังก็บรรลัยกันอยู่ตรงนั้นนะนึกออกไหม ให้เราเลือกที่ไม่สวย ได้จับคู่ไม่ต้องจับคู่หรอกก็จริงๆมันก็คือหลักการจับคู่แหละไม่สวยได้เซ็กส์จับคู่ได้คุยได้มีปฏิสัมพันธ์ได้มีความรีแลกซ์ ได้มีเพื่อนเพิ่มเติม แล้วค่อยๆไต่ระดับเจอสวยกว่าก็ทดลองดูว่าเฮ้ยสวยกว่าคบได้ไหมเอากูป่ะ ถ้าเอาก็คบพอได้เซ็กส์ปุ๊บก็ย้ายเลิกกับคนนี้ไปคุยกับคนใหม่โดยที่จะโยนความผิดหรือไม่โยนความผิดก็ได้ลูกศิษย์ครูตี๋ไม่มีผิดทั้งนั้นวิธีมีทั้งหมดแล้วในช่องนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่เราพุ่งไปที่คนสวยอย่างเดียวโดยเฉพาะไม่สนใจคนอื่นเลยทักษะการคุยการจีบผู้หญิงการ flirt ผู้หญิงการแต่งตัวการวางตัวความคล่องตัวไม่มีแล้วเข้าไปถึงก็เปิ่นๆงงๆแตกก็แตกออกมาเละเทะหมดไม่ไม่เหลืออะไร เพราะว่าเราไม่เคยชิน ต้องฝึกตัวเองก่อนนะแล้วฝึกจากอะไรก็ต้องฝึกจาก low level อ่ะอยู่ดีๆไปฝึกสวยเท่ากันกับที่เราต้องการเขาคงจะคุยแล้วก็ต้องลงทุนต้องอะไรแล้วสุดท้ายไล่ตามเงินก็หมดอีกทรัพยากรก็หมดอยู่ดี เปลี่ยนใหม่เป็นทดลองกับผู้หญิงที่ไม่สวยสักเท่าไหร่เราตื่นเต้นกับเธอไหมไม่การวางตัวเราดีไหมใช่แล้วเราได้ข้อมูลที่ผู้หญิงเขาอยากจะคุยไหมใช่เราถามอะไรเธอตอบไหมใช่เราได้รับอาการศิโรราบจากผู้หญิงไหมใช่เราได้ฝึกซ้อมการมีเซ็กส์ไหมไม่ว่าจะเป็นท่าต่างๆหรือการหาจุดบกพร่องอะไรของตัวเองมีไหมมีรู้ไหมว่าเราจะมีท่าไม้ตายตัวเองเพิ่มเติมไหม อ่ามีว่าเราจะใช้คำว่าอะไรบ้างที่เป็น key สำคัญที่แบบพอพูดแล้วมันเข้าเรา character เราที่เราจะสร้างชัดขึ้นไหมเมื่อเราฝึกซ้อมมากขึ้น ใช่ ฉะนั้นเลือกคนที่ไม่สวยพอดูได้ก่อนแล้วค่อยขยับเลเวลขึ้นไปเป็นสวยมากขึ้น แล้วจะบอกว่าเอาเปรียบผู้หญิงหรือเปล่าก็ ก็คนที่เขาไม่อยากให้เราเอาเปรียบเขารู้นี่ว่าเราจะไปต่อได้ก็ไม่ต้องเลือกฉันฉันเลือกเฉพาะคนที่จะเลือกฉันเท่านั้นและให้ฉันฝึกซ้อม ก็แลกเปลี่ยนกันไปสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการจีบผู้หญิง การ flirt ผู้หญิงการ วางตัวการเดินเกมแล้วก็เรียนรู้พื้นฐานหลายๆอย่างตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึง advance เนี่ยไปลุยต่อในคอร์สแมนซัมแล้วกันราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัม โอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนทันทีไป เรียนรู้พื้นฐานก่อนการเข้าหาผู้หญิงการจัดลำดับชั้นการ flirt การขึ้นนำผู้หญิงการใส่กฎความสัมพันธ์ การครอบงำผู้หญิงการสั่งผู้หญิง การสัมผัสแบบนั้นก่อน แล้วสำคัญคือมันต้องเล่นเฉพาะ low level แล้วการ low level มันต้องมีการเก็บสต็อกด้วยถ้าเราเก็บไม่เป็นเราก็จะไล่ตาม low level ตัวเองแล้วก็พอจะเสียปุ๊บ <gasps> แล้วก็ไล่ตาม low level ตัวเองก็แตกอยู่ดีไม่ได้เราต้องมีการจัดสต็อกให้ดีการวางจิตให้ดีการ ปลดปล่อยพลังหรือการวางตัวหลายๆอย่างเพื่อให้มัน มันเรียกว่าเป็น character ที่เราสร้างขึ้นมาเองสังเกตดีๆผู้ชายเลเวลสูงไม่ต้องสูงมากหรอกแค่ บ้านๆที่มันสูงกว่าเราสักหน่อยนึงที่มันเจ๋งๆหน่อยเขาจะมี character ที่เขา จงใจสร้างไม่ได้เป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาติแต่เขาสร้างจนมันเป็นอย่างนั้นแบบธรรมชาติเนียนๆโดยเรามองไม่ออก ถ้าเรามองออกก็จะบอกว่านี่ไงโป๊ะ แต่เขาเดินได้เนียนเขาไม่โป๊ะเข้าใจตรงนี้ปะนั่นแหละครูตี๋สอนเกมอย่างเงี้ย ไว้ในแมนซัมเรียบร้อย ไปเริ่มในนั้นอ่ะเพื่อเราจะได้มีทักษะในการจีบผู้หญิง flirt ผู้หญิงก่อนพอเรามีประสบการณ์สักสามคนห้าคนหรือสักสิบคนน่ะทีนี้พอเราพุ่งไปหาผู้หญิงที่สวยขึ้นอีกสักหน่อยนึงเราต้องประหม่าไหมเพราะ ถึงมึงไม่เอาไม่ตอบสนองกูกูก็มีคนให้กลับไปคุยอีกสามคนแล้วมันก็ไม่ได้ ห่วยแตกมากนักอะนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากเท่านี้สวัสดีครับอย่างน้อยเราอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดเซ็กไม่ไล่ตามผู้หญิงฝึกจนชิน พอความเข้มแข็งมันชัด พูดง่ายๆความโหดเหี้ยมในจิตเรามันชัดขึ้นมันแข็งขึ้นน่ะผู้หญิงสัมผัสได้แล้วรู้เลยว่าต้องเลือกอันเนี้ยเพราะโปรไฟล์เท่ากันกับเราเราอะแม่งแข็งสุดลุยกันต่อไป